สบายดี สบายดี สบายดีจ้า สบายดีทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อกลับมาพ้อกับสาวแพรวาคือเก่าคือเดิมทุกคน ตอนนี้แพรวาก็ลุยน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ใช้เบิ่งเนาะ เนี่ยน้ำเต็มหมดเลยเพี่เบิ่งน้ำนี่นะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะที่บ่ได้คอยได้ลงคลิปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะเครียดน้ำหนามน้ำไหนนะทุกคนคือแบบโอ้ลายมือเลย ที่สะแพต้องปั่นจักรยานเนาะลุยน้ำนะทุกคนคือมันแบบโอ้ยมันมัน มันหดหู่ใจนะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็ขอให้สู้ๆเด้อจ้าเด้อต่างคนต่างเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะเพื่อว่าก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนำนะ ที่หมู่บ้านไหนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะทุกคนอันนี้ก็คือ ถั่วมันอยู่ในอัตราหนึ่งนะทุกคนเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าแห้งแต่ก็ มันก็ลำบากทุกคนในการใช้ชีวิตเนาะนี่คือรถผ่านเดี๋ยวใช้เบอร์นะทุกคนเห็นบ่ อ่าขออนุญาตเด้อถ่ายทะเบียนรถหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่ได้เจตนาที่จะถ่ายเนาะพอดีว่าเห็นนี่นะ เนี่ย อันนี้คือซอยที่ หมู่บ้าน อันนี้ยังลดนะทุกคนลดเติบนะ ถือว่าลดลงหลายเติบนะคะหลายเติบก็คือถือว่าลดลงหลายอยู่เนาะ แต่ว่า เนี่ยสะแพก็ต้องค้นเสื้อผ้าว่าแพมาซักก็ต้องค้นไปค้นกลับทุกคน มันก็สิลำบากแน่แต่เสียจังไหนนะเนาะคือแบบ เครียดเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ มันเครียดเลยอ่ะ นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถามว่าในหนาหมู่บ้านนี่บ่ ท่วมบ่ทุกคนคือบอกเลยนะ ในหนาหมู่บ้านน่ะบ่มีน้ำพอพอดีเลยแห้งเคิงเคิงเนี่ย ท่วมแต่ในหมู่บ้านนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันมาจากข้างล่างเนาะ เนี่ย ถึงขั้น โอ้ย โอ้ยโอ้ยทุกคน ถึงกันใส่สงค่าสันมาเฮ็ดงานแล้วก็ใส่ รองเท้าบูทนะทุกคนเนี่ยนะคะ นี่เลย มาเฮ็ดงาน นี่เนาะเพราะว่า มันทนบ่ไหวกับน้ำนะทุกคน ในน้ำหมู่บ้านนั้น โอ้โห ปั่นจักรยานลุยน้ำปั่นมือเดียวอีกต่างหากโอ้เก่งขนาดเด้อ <laughs> นี่นะ ให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดเนี่ย พอออกมาหนาหมู่บ้านนี่ก็เริ่มบ่มีนะ นี่นะคะ เห็นบ่ เนี่ย มันก็บ่มีปานใด มีอยู่แต่ก็บ่แห้งบ่หลาย เนี่ย ก็คือนิดเดียวเอง นี่นะทุกคน สโมสรที่สวยงามเนาะ สนามเด็กหน่อยเล่นนะทุกคนกะ บ่เป็นตาเบิด เนี่ย เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เบิดเลยอ่ะ รถก็มาดีให้รถก่อน เออ เขาสิว่าและซะอันนี้ คือคนพี่บา น้ำ <laughs> น้ำลายขนาดนี้ก็ยัง ปั่นจักรยานยังถ่ายรูปนำ ยังถ่ายคลิปนำเนาะนี่ เลยบอกเบิ่งเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวสะแพรสิพา ไปเบิ่งเนาะ พาให้ไปเบิ่งในน้ำหมู่บ้านเนี่ยบ่มีน้ำแห้งครึ่งๆ บ่มีเลย ออกมาข้างนอกเนี่ยเอาขอโทษ นี่เนาะ ทุกคนเอ้ยต้องขอโทษขออภัยเนาะที่แซงมันแดงๆแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าพระอาทิตย์มันตกดินและแสงมันแห้งโพดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อนี่เนาะ นี่ออกมาหนาหมู่บ้านนี่บ่มีน้ำเลยโดยเฉพาะในน้ำหมู่บ้านที่อยู่ทาอิฐอะหรือว่ามณียา หรือว่ามณียาเพอร์เฟกกับมณียาแบบ ธรรมดาหรือว่าแถวนั้นนะบ่มีน้ำเลยนะทุกคนแห้งเคิงๆเนี่ยบัดพ่อมา ในบ้านที่ น้องแพรว่าอยู่นี่โอ้โหน้ำเข้ามาเต็มเลย จากบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสเนาะอันนี้ก็คือท้องฟ้าโอ้โห ท้องฟ้าเป็นสีเหลืองนะ เนี่ย มื้อนี้ได้เลิกงานไวเนาะทุกคนเลิกงานหกโมงตรงก็เลยแบบ ได้ออกมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งแน่ นี่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะ ช่วงนี้แพรวาก็บ่ได้ลงคลิปนะทุกคนอยากลงคิดฮอด เอฟ ซี อยู่แต่ว่า คือจิตใจมันบ่ค่อยจะ อ่ามีความสุขเท่าใดนะทุกคนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ และอีกอย่างหนึ่งเนาะโทรศัพท์แพรวามันก็ มันใกล้จะพังแล้วทุกคนแพรวาเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี่เองยังไม่ถึงปีเลย แต่ว่าแพรวาทำมันตกมากทำมันตกบ่อยมากเนาะก็ต้องขออนุญาตบอกไทยนำปนลาว แพรวาทำมันมันตกเนาะเฮ็ดตกดูขนาดทุกคนแล้วก็หน้าจอมันก็สิเป็นเส้นๆน่ะมันเป็นเส้นๆลายๆขึ้นสีเขียวสีแดงสีชมพูสี อ่า ฝ้าทุกคนมันขึ้นแบบเต็มหลายๆสีในหน้าจอแพรวาก็เลยแบบ งุดหงิดเนาะ จะคือว่าโทรศัพท์มันก็เป็นแบบ สีๆเนาะแบบลายสีในหน้าจอ มันก็เลยแบบจะถ่ายคลิปอิหยังทั้งนึงกะแนมเบิ่งหน้าจอโทรศัพท์กะ เกิดอาการแบบงุนงิดหน่อยหนึงเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะพ่อแม่พี่น้องเนาะบวกกับสถานการณ์น้ำท่วมก็ เอออย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละจ้า เขาก็สูบออกนะทุกคนเขาก็เอาเอาเครื่องสูบน้ำเนาะมาสูบตั้ง ตั้งตั้งหลายตั้งหลายเครื่องนะประมาณ ประมาณสามเครื่องเนาะ อ่ะดูดดูดออกนะทุกคนดูดน้ำออกนี่เนาะประมาณสามเครื่องเลย แต่ก็ยังมีน้ำที่เยอะมากเนี่ย เนี่ยนี่นะคะ นี่เนาะ บอกเลยว่าน้ำเยอะ นี่จ้ะทุกคนเนาะ ไปแพรวาก็ ปั่นมาสุดทางแล้ว ไม่ออกไปข้างนอกนะคะแต่จะเข้า เข้าบ้านแล้วทีนี้นะคะ ปั่นมาให้ดูก็คือไม่มีน้ำเลยข้างนอกหน้าหมู่บ้านเนี่ยไม่มีน้ำเลยแห้งเคิงเคิงสุดทางแล้วสุดลูกหูลูกตาแล้ว เข้าบ้านดีกว่าบัน โชคดีที่ฝนบ่ตกนะ สองวันแหละที่ฝนไม่ตกนะทุกคนฝนแบบฝนบ่ตกแล้วก็แดดแห้งมากเนาะแดดแบบ แห้งขนาดปานนี้น้ำยังบ่ลดถ้าว่าฝนตกน้ำแล้วก็ โอ้โหยิ่งจะหนักไปกว่านี้ก็ถือว่าโชคดี โชคดีนะจุดนี้ที่ไม่มีฝนเนาะทุกคน และน้ำมันก็อยู่อย่างนี้แพรวาสอบถาม อ่ะคุณพี่ที่แพรวาได้พักอยู่ที่บ้านเนาะที่บ้านของคุณพี่ท่านนั้นอ่ะทุกคน แพรวาสอบถามว่าในปีห้าสี่มันมันเป็นยังไงคะมันได้ท่วมแบบนี้ไหมเขาบอกว่าปีห้าสี่มันก็เป็นแบบนี้แหละน้องแพรวา แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ตั้งสองอาทิตย์เลยนะ แล้วมันค่อยท่วมมาทีเดียวโอ้โหเราก็เลยบอกว่าโหเป็นแบบนี้ตั้งสองอาทิตย์เลยเหรอคะแล้วมันค่อยท่วมมาทีเดียวเหรอใช่โอ้โหเราก็เลยแบบ มีความเครียดความกังวลเลยค่ะทุกคนคือแบบอันนี้มันจะมันมันเป็นมานี่ จะจะจะครบอาทิตย์แล้วนะประมาณห้าวันแล้วมันเป็นมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบเออ โอ้ย นี่แหละค่ะก็อันนี้คือไม่ได้ข้อไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะที่แปลว่าว่าเออไม่มี อะไรกระจิตกระใจที่จะถ่ายคลิปคือจริงๆมันก็อย่างนี้นะคะทุกคนเนาะบางครั้งมันก็เลยแบบว่า มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมเท่าไหร่หรอกแต่โทรศัพท์แพรวาคือมันพังมากแล้วมันจะมันจะเจ๊งแล้วเวลาที่แพรวาแนม แนมเบิงโทรศัพท์ด้วยแนมเบิงหน้าจอโทรศัพท์เนาะทุกคน แพรวาจะหูเลยว่าโอ้โหหน้าจอมันแบบลายๆลายๆแต่ถามว่าหน้าเฮาลายบ่หน้าเฮามันก็บ่ลายนะทุกคนแต่ว่า แนมเบิงหน้าจอแล้วมันแบบ มันเมื่อยมีช่วย <laughs> เมื่อยเลยเนาะ กะจังได้แพรว่าก็ขอขอบคุณเนาะทุกคนที่เขามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจแพรวาเด้อเนาะ ขอให้ฮักหน่อยๆแต่ให้ฮักกันนานๆเด้อจ้าเด้อเนาะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายแพรวากะรีวิวในการอ่าให้เบิ่งน้ำท่วมในหมู่บ้านนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำที่บ่ค่อยได้ไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ตอบช้าเนาะหรือว่าอ่าบ่ค่อยได้ลงคลิปตาม เวลาเพราะว่าก็จะมี เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่าน แชทเข้ามาถามทักเข้ามาว่าอ่าคือบ่เห็นน้องแพรวาลงคลิปตามปกติเป็นหยังบ่หยังต่างๆนานาเนาะกะทุกความห่วงใยทุกกำลังใจที่มอบให้น้องแพรวาน้องแพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำท่วมแล้วก็หลายๆพื้นที่น้ำกระท่วมนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพรักษาดูแลสุขภาพด้วยเด้อเนาะทางน้องแพรวาเองแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ขอให้สู้ๆนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ ซึ่งกันและกันเด้อจ้าเด้อเนาะเพราะว่า อุบลยิ่งหนักกว่าเราอีกนะคะทุกคนแล้วก็มีหลายพื้นที่เนาะก็ ขอให้สู้ๆนะทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนลาวเนาะหรือว่าทุกๆคนทุกๆประเทศเลยนะทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะก็ขอ ให้สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอโทษขออภัยนะคะที่พนมมือไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่าปั่นจักรยานแล้วก็ถือโทรศัพท์จ้า